คาเฟ่เหนื่อยใหญ่ พี่วายก็อยู่ พี่ขอก็อยู่ โอเค โอเค อ่ะ กินลูก หิวจัด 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 กินคำใหญ่ๆเลยอ่ะคำใหญ่ๆ เออ กินเข้าไป เหลือนี้ไว้แม่ด้วย อ่ะ เหนื่อยอย่างแรง เหนื่อยอย่างแรงครับ เฮ้ย พี่วาย รอสักครู่นะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆจ้ะ คาเฟ่อ่ะ เออ กินเข้าไปลูก อร่อยมาก เหนื่อยมากอะลูก เหนื่อยมากเลย หน้าเริ่มแหลมขึ้นเรื่อยๆเลยนะ เริ่มโต อ๋อ อิ่มเหรอ อ่ะ หัวน้ำ หัวน้ำหน่อย เอาหัวน้ำหน่อยลูก เอาหัวน้ำ หิวน้ำด้วย ร้องเยอะแล้วเนี่ย เออ ให้แรงอกคอยืดคอยาว เอาอีกไหม อ่ะ เอาอีกไหม อ่ะ โอเค ออกมาเดินเล่นไหม ออกมาเดินเล่นไหม พี่วายอย่าทำน้องนะ พี่ขอด้วย พี่ขอห้าม พี่วายก็ห้าม มา ก็ เออ ก็ โอเค โอเคไหม คาเฟ่โอเคไหมลูก ก็ดีๆนะ อย่ากระโดดนะ พี่วายจะจับเอาลูก สดชื่นหน่อยนะ ให้ออกมาข้างนอกสดชื่นหน่อย พี่แก้วก็มองอยู่นะ โอเคนะ กุ๊ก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  พี่แก้วไม่ได้นะคะ อันนี้น้องคาเฟ่ลูก บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย เก่งกันทุกวันแล้ว